โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมวันนี้เราในเกม Team Fortress สองนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กันในแบบของ Zombie Escape เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เราหายไปจากเกมนี้ไปเป็นปีเลยนะครับผมเรียกว่าไม่กลับไปเล่นนานมากนะครับผมนะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเรากลับมาทีก็กลับมาเล่นใน Zombie Escape ไปแล้วกันนะครับผมนะ
ไป
แต่วันนี้เรามากับไอ้แบงค์ครับผมไอ้แบงค์
ไม่กลับมาเล่นไม่แตะ
<laughs> เพราะว่าตอนนี้คนที่เล่นจริงๆก็มีแค่ไอ้แบงค์คนเดียวแล้วมั้งที่เหลืออยู่
ไม่ไม่กลับเหมือน
<laughs> เออตัวเนี้ยที่กูตกได้แบงค์
พูด พูดแล้วรอดอยู่คนเดียว
ใช่ คือดีไม่รู้ไปไหนไปเลยวะ ด้านไหนทางขึ้นวะเดี๋ยวลงนี่ด้วย เดี๋ยวกลัวทางมันร่วง อ๋อขึ้นบนนั่นเหรอ โอเคอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแหลกหรือเปล่านะพอดีเซฟวันเดอร์แลนด์ของอันเก่าที่เล่นประจำแม่งหายไปทุกคนเว้ย
ปีนได้ ปีนได้ด้วย
เหลือแต่โอตาคุแล้วก็เอเอเชียนอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นแต่เป็นเซิร์ฟ อี ยู นะว่ามันจะแหลกมากนะครับผม ตอนนี้ ping ผมนี่ก็อยู่ที่สีเหลืองนะสีเหลืองสีส้มพอดีกับแบงค์เลย
อ๋อ อ๋อลุง
อ๋อไปอีกทางนึงเฮ้ยเจไดก็มาว่ะ ใครคือเจไดอ่ะ
เจได
นี่ใครในแบงค์โอบิวันอ่ะ
ใครเป็นเจไดวะสปายสปายเป็นเจได
skin โคตรเท่ ไม่ใช่เจไดตัวยักษ์ยักษ์มากเลย
ไม่ดิไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เจไดดิใครเนี่ย
มันคือมันคือ Stand แบงค์ โคตรเทพเลย
แต่ แซนสตาร์วอ
ใช่ อย่างเฟี้ยว โอเคมาตอนนี้เรากลับขึ้นมาบนลิฟต์แล้วก็เราต้องถ่วงไม่ให้มันขึ้นมาบนลิฟต์ โอเค
มาดิเราต้องดูแล้วเราคืออะไรเอนจิเนียร์
เออเออถ้าเป็น Engineer กับ Soldier เอ้ยไม่ใช่ Soldier Heavy น่าจะเจ็บสุดละ ตอนนี้ต้องการทางไหนวะ
ไพโล
อย่าเดินอย่าเดินเพลินจนร่วงนะเว้ย อย่าอยู่ขอบเกินไป อันนี้คืออะไรวะกด E L to drop E to use อะไรสักอย่างนี่แหละ
ไปพับจี
ฮ่า พับ จี เรียกว่าอะไรครับนี่
เฮฟวี่ เฮฟวี่ไปพับจี
<coughs> เฮ้ย พับ จี แล้วไอโอบิวันไปไหนแล้ว
เป็นสปาย
อาวินหายไปแล้วเหรอ ไม่เจอเลย
เนี่ยมีคนเอาไปลุงอ่ะ
อ๋ออยู่หลังอยู่หลังลุง ลุงแบกโอบิวันอยู่อ่ะแสดงว่าคนคนที่เป็นโอบิวันตะกี้นี่ตายหาไปแล้ว <laughs> โอ้ยชีดเลยโอเคกันประตูนี่สินะ ยิงจากระยะไกลเนี่ยมันโคตรเจ๋งเลย นี่เนี่ย
อ้าวโดนด้วย
นี่เนี่ยสามสิบ damage นี่เนี่ย นี่เนี่ย ส่วนที่เกม Team Fortress สองนี่ใครที่เอ่อเลิกเล่นไปแล้วนี่ก็น่าจะรู้กันนะว่าเกมมันแบบไม่มีอะไรใหม่เลยนะผมนะ เล่นเซิร์ฟเวอร์มันก็น่าเบื่ออีก <laughs> Let's go let's go let's go โอเคตอนนี้เราก็ทำ contact กับเพื่อนอยู่นะ แล้วเพื่อนเราก็พยายาม ถ่วงไว้อะซึ่งผมคิดว่าด่านมันเจ๋งดีนะ กว้างดิมันด่านอะไร Star Wars นี่อยู่ในดาวของนี่ป่ะเนี่ย ไอเมียของมันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้วอะ
มีของอนาคิน
องค์องค์ยินองค์หญิงอะไรนะเขาเรียกจำไม่ได้แล้ว ลืมชื่ออะ
อาเซียนอาเซียอะไรปะ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้กันไม่ไม่ได้ตาม Star Wars เลย แต่นี่ดาวมันคุ้นๆมากเลยไอ้ที่ว่าอ่า เขาชื่ออะไรนะที่ชาคิดเข้าภาคไปในเนี่ย
ดาว ดาว
ข้าไม่ชอบทรายอ่ะ
ดาวคาโตลู
ไม่รู้กูไม่รู้ คาโตหรือคาตานะหรืออะไรสักอย่างกูไม่แน่ใจนะแล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย
รู้ อินดูเปล่า
อาจารย์วินดูเหรออ๋อโอเคมีทางแล้ว
อันไตอินดู
ไม่ค่อยชอบระบบเชือกของมันเลย ระบบไต่นี่ของเทปสองนี่ไม่ไม่ค่อยดีเลยถ้ายิ่งแหลกนี่ขึ้นไม่ได้บอกเลย
ยิงแหลกยิงปิน ยิง ไม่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  ไม่ไม่ไม่มันปกติแล้วลุงแต่มันมันแหลกไง
เออก็ดูปิงเราดิ ไม่ส้มก็เหลืองอะเอาจริง <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ต้องรีบแว้นกันเลย ใครวะเนี่ยกระบึกกระบึกกระบึกเสียเนี่ย เอ๊ะหรือว่า
กูโม
หรือว่าไม่ใช่วะเออใช่แหละ
กูโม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 
ยังอยู่ปะเนี่ยโอบิวันกูเนี่ย
สูกาเต
โซเคอร์ติสเดี๋ยวนะต้องไปทางไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อเหรอต้องไปตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ประตูนี้ก็เปิด
อืม เออเอาไปเปิดทันแล้วก็ซอมบี้กำลังมาหา เอ่อโอเคยังทันอยู่
ไม่เป็นไรลุงกูเป็นเอาคลินิคอนมาให้แต่ไม่รู้ทำไปไหน
โอบิวันยังอยู่กับกูปะเนี่ย
ไม่รู้น่าจะไม่
โอบิวัน ไม่มีโอบิวันอยู่ก็แล้วรู้สึกทำไมขาลุงมีเหมือนมีมากกว่าสองขาวะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันยานขององค์หญิงสตาร์จูน <laughs> สตาร์จูนนั่นมันไอ้นี่นี่ไอ้ที่อยู่ในโทริโกะที่มันใช้โทริโกะอะ
ไอ้ก็ว่า
ชื่ออะไรไม่รู้
ตาจู
สตาร์จูน ไอ้ชื่อเกือบล่วง องค์หญิงสตาร์จูน <laughs> ยังไงนี่เราเข้ามายานตรงกะยานไอ้นี่เปล่าวะยานไอ้ไม่ใช่ดวงจันทร์ดวงจันทร์เปล่าวะ โอ้ยเจ็บเจ็บอ้าไว้ตายผมโง่ๆให้ตายเถอะกูรอดจากซอมบี้เป็นร้อยๆมาตายประตูเลเซอร์
เออตาย เออตายหมดเลย
ให้ตายเถอะซาร่า รีสองคน มีแต่ให้มีคนในที่ยิ้มยิ้ม
เอาบูมไปแล้ว
โอ้แตกว่ะ ตายกันหมดเลยอะเหลือคนเดียวอะอยู่ไหนไอ้คนนึง แอบเก่งมาก
นั่นเปล่า
ไหนอ๋อนี่ไงอยู่ข้างๆกูเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ตกลงมาแล้ว หลัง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 
ออกไปดูละ ใครบุกาบุกาวะมามาต่อยสักรอบสุดท้ายแล้วกันได้ผมนะก่อนที่เราจะหลับในค่ำคืนนี้ด้วยผมเพราะนี้อัดก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว แม่เลือกเวลาอัดดีๆจริงๆ <laughs> เยี่ยมจริง
ไม่สิมึงอัดตรงนี้มึงมึงมึงก็ไม่หลับอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ๆยังไม่หลับอะแต่ต้องไปกินโคกินข้าวแล้วไง กินข้าวตอนเที่ยงคืน
อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> กดคลิก
make ตองตอง the leader
yes yes กดเตะมาเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ leader เหรอ สามสิบวิตัวไหนเปิดตัวนี้เปิดโอเค นั่นอะไรนะ leader ไอไอเดี๋ยวนะ เราแต่งตั้งมันเป็น leader แล้ววะเนี่ยชิบหายแล้วไง
แน่นอน
นึกว่าเรานึกว่าเราโหวตเตะมันตะกี้นี้ไม่ได้อ่านด้วยกดเห็น yes กด yes แม่งเลย โอเคแล้วทำไมปืนลุงมันเป็นปืนกระบอกนี้วะ
มันมีปืนที่ห้ามใช้อยู่ไง
อ๋อไอ flare ระเบิดนี่ห้ามใช้เหรอแย่จัง
ไอไอปืนใช่ไอปืนไปกระจายให้ลุงให้ลุงใช้เป็นเนี่ยลุงลุงใช้เป็นไอ ดีดีเทอร์ดีเทอร์มิเนเตอร์
Determinator Detonator
ไอดีเทอร์มิเนเตอร์ลุงไอปืนที่มันยิงแล้วขี้ขวามันระเบิดอ่ะ
อ๋อ
ใช้อันนั้นดีกว่า
ได้เลย ของไพโลใช่ปะล่ะ
แน่นอน
ไปนะ กดวิ่งขึ้นไปก่อน วิ่ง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 สามสิบวิวันนี้ก็จะขึ้น Elevator Elevator เดี๋ยวนะไปนะ อยู่ไหนวะ อันนี้บอกว่า Detonator สักอย่างเนี่ยไอที่เป็นเหมือนลูก flare ที่มีเขาสองอัน โอ้ยแหลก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  โอเค บองชูเลย โอเคสวย สักพักมีสัตว์ป่าอยู่ข้างหลังเรา
โลลีเดอร์
leader คือใครอะ
ฟังไง
ไอ้ฟักเป็น leader
แน่นอน
อ้าวกำ
คนชาวฝรั่งเศสตอนนั้นอะ
อ้าวเหรอฟังชื่อฝรั่งเศสอะ ฟังทน <laughs> ยูฟังทน danger here จุดที่ต้องกันระวัง แล้วก็ fall back อยู่ตรงนี้โอเค คนนี้ก็ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย จากด่าน Star Wars ป่ะเนี่ยไม่น่าใช่แต่นี่คือเอเลี่ยนแน่นอนไม่น่าจะใช่สัตว์มายาอะไรสักอย่าง <laughs> Pull back pull back โอเค ยิงไปก่อน Pull back pull back รอเพื่อนถอยก่อนเลย Go go โอเคตอนนี้บอกเลยว่าทีมเราน่าจะอ่ากำลังชิบหาย <laughs> เออทีมกำลังชิบหาย เพราะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกนิดหน่อยสิบสองนาทีนะ แล้วก็ normal man normal mode นี่วะโอเคทีนี้ก็รอ defense ประตูเลย สองสิบวิ ประตูเพิ่งเปิดเองนี่ แบบเราเราเราเป็นคนที่เอาตัวรอดเป็นยอดดีไว้ทุกคน <laughs> ten second
Does anyone hear me? I think my microphone
Sorry, I can't hear you either.
Fall back
It's kind of like glitching.
ไม่ได้เรียกว่า full back หรอวะเรียกว่า fall back หรอวะเนี่ย
Fall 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 back fall back
fall back
Look, it doesn't fucking
ไปโหลดไปโหลด
sound.
อือ
I don't know why.
มีเข้ามาฟังตรงนี้ก่อนเลย อยากเล่นเซิร์ฟไทยอยากกลับไปเล่นเซิร์ฟไทยไหมหาเล่นซิตี้ดีกว่าไหมเพราะว่าเราเล่นซิตี้เล่นซิตี้ดีกว่า
My mom gonna kill me.
ถ้าเจอเซิร์ฟฝรั่งนะเพราะเซิร์ฟไทยไม่มีแล้วแหละ
Don't get Uber
เซิร์ฟไทยไม่มีใครทำแล้ว
โอเค เซิร์ฟไทยมันปิดไปแล้วนะทุกคนถ้าใครกำลังหาเซิร์ฟไทยนะเพราะช่วงนี้ยังมีคนที่ถามว่าเซิร์ฟไทยทำไมยังไม่เปิดไม่เปิดแบบว่าเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย คือลิงก์ ไอ พี ที่ล่าสุดที่ผมทิ้งไว้ใช่ไหมคือมันเป็นแบบว่าของเก่ามานานมาหลายปีแล้วทุกคน
Alright.
ซึ่งผมสนิทกับ owner แล้วก็แอดมินเกือบทุกคนในเซิร์ฟไทยตอนนั้นด้วยนะนะ
Go fall back.
โดยเฉพาะกลายเป็น
แล้วก็มีคนเกลียดเหมือนกัน
ใช่กลายเป็นกลายเป็นแอดมินนี่ผมได้บอกเลยว่าเป็นเป็นฟรีอะจริงๆ <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท
Come on, guys.
ข้อของโคตรดีเลย โอเคไป ตอนนี้ก็เราได้ยี่สิบ นาทีนะซึ่งตรงนี้เราก็
Careful on the left, guys. They're gonna come out of those doors.
งงมากเลยเรารอดได้ไงวะ
My children.
อ่าตัวนั้นเปิดแล้ว Danger here นี่คืออะไร
Most of the defense will
ซอมบี้จะเกิด โอเค เราก็เอาตัวเราไปยอดดีเหมือนเดิมนะ
too much.
ten second leader อยากให้ leader ตายก่อนจังเลย <laughs> อยากให้ leader เข้าไม่รอดก่อนนะ fall back fall back
Make a beeline all the way back
โอ้ยเชี่ย ล่วงไอสัตว์อีกแล้วอ่าเอ้ยโอ้ยจกตียังไม่ตาย
and defend there.
เกือบตาย เกือบตายแบงค์ขอฮิวหน่อย
Top.
ไอ้เหี้ยแบงค์ engineer นี่
I'm fucking friend engineer boy
Can I kill someone? I'm hungry.
โอ้
Fuck.
นั่งเฝ้าแค่ละ
ด้านหลัง
ไอ้เหี้ยกูรอดตั้งนานสุดท้ายกูก็มาตายตรงนี้ฟากอยู่
You gonna do?
<laughs> เออมันมาตอนไหนวะท่านบนนี่เหรอโคตรเจ๋งเลย
ด้านบนด้านบน
โอ้ soldier ใส่ไอ้นี่บอกแล้ววิ่งกันวิ่งกันแบบ
ได้เวลาเดี๋ยวเราจะ
จ้าวิ่งกันไวเลย
ตี
สักเก้าก็ไล่ไม่ทันนะบอกเลย
Mm-hmm.
เอ้ยนี่แน่ จี จี ครับผมสุดท้ายก็เป็นชนะนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมกับเป็นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า